สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเต้นออกกำลังกายแบบง่ายๆกันต่อรูไปพร้อมกันเลยค่ะง่ายๆค่ะก้าวแตะก้าวแตะซ้ายแถบค่ะ4ี่เปลี่ยนแขนบัตเตอร์ไฟล 4,3,2ยกแขนขึ้นค่ะสี่สองกางแขนออกค่ะ 4, 3, 2, 3, 2, ปีสองเปลี่ยนแขนค่ะ 3, 2, ปีสสองเปลี่ยนแขนค่ะ สองบัตเตอร์ไฟปีสามสองยกแขนขึ้นค่ะ สองกลางแขนออกค่ะทีสามสองเปลี่ยนแขนค่ะ ส2มสเปลี่ยนแขนค่ะ สามสองเปลี่ยนแขนค่ะสามสองยกแขนขึ้นค่ะ 4ีสองกลางแขนออกค่ะ4 3 2เปลี่ยนแขนค่ะ4ีสสองเปลี่ยนแขนค่ะ สามสองเปลี่ยนแขนค่ะสีสามสองบัตเตอร์ไฟสีสามสองยกแขนขึ้น 3 2กลางแขนออกค่ะ แขนค่ะ4 3 2เปลี่ยนแขนค่ะ สามสองสเต็ปพัช สามสองจเจ็ปดพัดแอล i l สามสองสเปตคัดเก้าชิดเก้าชิดอีสามสองสเตปตคัดแอลอีสามสองพับขาเล็กเคยแอล ดีสามสองแทงเขานีอัพแอลอ 3, 2, 9, ดีสามสองเก้าชิทเก้าชิทสเต็ปทัสดีสามสองสเต็ปทัสแอล สามสองเล็กคอลสสมอง 4, 3, 2, มีอัพแอลสี่สามสองสเต็ปชัช 3-2ส,สองสเต็ปทัดแอลสาสองเล็กเคอล สองมี up L สี่สามสองสเต็ปพัทสี่สามสองสเต็ปพัแอ L Four, three, two, letter L. Elves. ปี 4, 3, 2สมสองมีอัพแอลสี่สามสชิดเ้าชิดสเต็ปพัด ปีสสองเปลี่ยนแขนค่ะ สองเก้าชิดเก้าชิดสเตปชัรสี่สามสองวีสเต็ป e 3 2เปลี่ยนแขนค่ะ e ี2ส,สองเปลี่ยนแขนค่ะ สี่สองสเตปทัด9้าชิด9ชิทสี่สามสองวีสเตปสี่สามสองเปลี่ยนแขนค่ะ สาองเปลี่ยนแขนค่ะป <think> <ivan. S 2> ี 9, สามสองเก้าชิดเก้าชิดสเตปทัด ขวาข้างละ8แดครัง้งค่ะเปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนข้างค่ะเปลี่ยนข้างค่ะครบแล้วเปลี่ยนข้าง เป็นข้างค่ะสามสองเก้าชิดเก้าชิดสเต็ปทัด ปีสามสองมีอัพยกเข่าขึ้นสลับทีละข้งางปีสามสองสเต็ปทัช 3, 2, knee 4 3สม e องนีอัฟทีสามสองสเตปัด ีสามสองนีอัพดีสามสองสเตปพัก อีสา,สามสองสเต็พัก มือซ้ายแตะเท้าขวามือขวาแตะเท้าซ้ายตีสามสองสเต็ปทัดตีสามสองมือแตะเท้าสลับกัน 3 2เตะเตทัดสองกระโดดตบจัแจ็ก4 3 2เตะเตทัด โดดตบจัมแจ็กส3 2สเต็ปทัด 4 3 2ยืดเหยียดกันก่อนนะคะเสร็จแล้วค่ะ ชอบคลิปน like, ี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะ